오빠하고 재미있는 한국 드라마 문장 연습하기.
ฝึกพูดประโยคจากซีรีส์เกาหลีสุดฮิตกับโอป้าตัวจริงเสียงจริง ช่วงนี้นะคะต้องบอกเลยว่าซีรีส์เกาหลีเนี่ยกำลังมาแรงมาก เขาก็จะมีแบบว่าเมนูอาหารตามซีรีส์เกาหลีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Crash Landing อะไรอย่างเงี้ยจนถึงซีรีส์เกาหลีตอนนี้ที่กำลังฮิตมากแล้วก็มาแรงสุดๆ อย่าง It's Okay to Not Be Okay นะคะที่มีแบบโกมุนยอง มุนคังแท วันนี้นะคะมายก็เลยอยากจะมาฝึกพูดประโยคเด็ดจากซีรีส์เกาหลีสุดฮิตสุดปังนะคะ อย่าพึ่งค่ะ เพราะว่ามายจะบอกว่าวันนี้นะคะ นอกจากซีรีส์ที่ปังแล้วก็มาแรงมากๆ มายจะมาขอเพิ่มความแรงด้วย Samsung Galaxy A71 5G บนเครือข่าย AIS 5G ค่ะ Samsung Galaxy A71 5G Exclusive only at AIS นะคะ เมื่อสุดยอดสมาร์ทโฟนสเปคระดับเทพ มาเจอกับเครือข่าย AIS 5G ที่ดีที่สุด สมาร์ทโฟนนะคะ รุ่นแรกในกลุ่ม Mid Tier ที่รองรับการใช้งาน AIS 5G ได้ในราคาที่ไม่แพงประมาณหมื่นเดียวเองนะคะ ก็ได้มือถือที่ใช้ AIS 5G ได้แล้วค่ะ และวันนี้นะคะเราจะต้องมีคุณครูโอปป้ามาบอกเลยว่าเป็นคุณครูโอปป้าสอนภาษาเกาหลีที่หน้าตาดีมากนะคะ แล้วก็วันนี้เขาจะมาสอนภาษาเกาหลีมา เพราะตามลำพังแล้วเนี่ยคือเราไม่ใช่เจ้าของภาษาเราก็จะไม่รู้ว่าออกเสียงสำเนียงประโยคอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเพราะฉะนั้นนะคะ ขอเชิญคุณครูสุดหล่อโอปป้าของเรานะคะ 안녕하세요
네, 안녕하세요.
หล่อมากจริงๆนะ เดี๋ยวคุณครูแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อเจฮุนครับผมสอนภาษาเกาหลีที่โรงเรียนสอนภาษาเจฮุนนะครับ
เอาอย่างนี้คุณครูเจฮุนสอนน้องมายประโยคแรกก่อนเลยดีกว่าค่ะ 안녕하세요 ถ้าสมมติพูดให้เป็นสำเนียงแบบเกาหลีเลยจะต้องพูดยังไงอะคะ
안녕하세요
안녕하세요
โอ้ดีมากครับยา
โอ๊ย เห็นไหมเนี่ยเรามาถูกทาง เรามาถูกทางแล้วนะคะ คุณครูคะปกตินี่background จะเป็นแบบ IT นะคะ แต่อันนี้เปลี่ยนเป็นภาษาเกาหลีเพื่อคุณครูเจฮุนเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มให้คุณครูเนี่ยสอนกันเลย คือมายจะเอาประโยคฮิตจากซีรีส์เกาหลีที่แบบว่าหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะเคยดูบางคนนี่อาจจะแบบว่าพูดตามหรือว่า cover ได้แล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องแรกนะคะ เป็นซีรีส์ที่ทุกคนเนี่ยต้องรู้จัก It's Okay to Not Be Okay นะคะ
사랑해 강태 씨.
เฮ้ยเออหน้าคล้ายเจว่ะ
ใช่ อ๋อ
อ่ะโอ้โห อันนี้ยาวเกิน
<laughs>
เขาพูดว่าอะไรบ้าง
อ๋อตอนแรกเขาบอกว่ากังเทชี사랑해 사랑해แปลว่าอะไรครับ
แปลว่ารักฉันรักคุณ
ใช่ครับแล้วก็เขาชื่อกังเทกังเทชิคุณกังเท
ค่ะ อ๋อ คังเท
ใช่ครับแต่ว่าเขาไม่ตอบใช่ไหมครับก็เลยเขาพูดอีกครั้ง
ใช่ อืม
ว่ารักไง
อ่า
사랑한다고
사랑한다고 โอเคค่ะ
แล้วก็อีกครั้ง사랑한다니까
사랑하니까
แล้วก็โกรธแล้ว너무너무 사랑해
너무 사랑해
ใช่
โอเค อันแรก 사랑
사랑해 강태씨
사랑해 강태씨 사랑한다고 사랑한다니까 진짜 너무 너무 사랑해
เก่งมาก
ต่อไปนี้เรียกดิฉันว่ากงมุนยองนะคะ
อ๋อเก่งมากกว่าโกมุนยังเลยโอ้
จริงเหรอคะอุ้ยขอบคุณค่ะ อันต่อไปมาจาก My Love from the Star นะคะพระเอกคนเดิมอีกแล้วเป็นเจอีกแล้ว
이거잖아요. 그러니까 내가 상식도 없고 개념도 없다 이거잖아요. 지금 무개념 무뇌 보톡스. 니네는 보톡스 맞았냐? 주름도 없을 거다. 뭐 그 얘기잖아요 지금.
โอเคค่ะ
<laughs>
เอาคร่าวๆไม่ต้องเป๊ะก็ได้ค่ะ เพราะมันยาวมาก
ครับ 그러니까 지금 내가 개념도 없고 상식도 없다 이거잖아요.무 개념, 무뇌, 니뇌는 보톡스 맞았냐 이거잖아요.
อืม
지금 คนจะบอกว่าฉันไม่มีสมองเหมือนฉีดโบท็อกซ์ในสมอ
อ่ะที่สมอง
งก็เลย
โอ้โหเจ็บอยู่นะ ถ้าเป็นคำด่าแบบนี้แบบแล้วโดนผู้ชายด่าเจ็บนะ ฉีดโบท็อกเข้าสมองอ่ะ
그러니까
그러니까 내가 깐식고도 개념도 없다 이거잖아요 지금 โอเคค่ะ นี่ก็ต้องตกต้องใส่ feeling โกรธอ่ะต่อค่ะ
เออเออ
무개념 무뇌 보톡스 니 뇌는 보톡스 맞냐 주름건 새꾸야 니가 리스네요 지금 พอ สนุกได้อยู่ไหมคะอันนี้
ได้ครับ
เห็นป่ะเราต้องใส่ inner สนุกอ่ะ สนุกมากอันนี้คือจะบอกว่าที่เราเปิดมา 2 เรื่องนี้นะคะคุณครูเรามีการ skip แบบว่าเวลาอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เริ่มตั้งแต่แรกมา ถ้าสมมุติแบบไปแบบที่สัญญาณไม่ดี หรือแบบว่าเครือข่ายอะไรที่เข้าไม่ถึงมันจะแบบมีการกระตุกนิดนึง แต่อันนี้เรากรอมาแบบนาทีที่ 1 กว่าๆจนแบบจะจบคลิป ยังไหลลื่นไม่สะดุด คืนนี้ต้องให้เครือข่าย AIS 5G เลยนะคะ เครือข่าย 5G ที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ เรื่องต่อไปค่ะ Hotel Del Luna แค่นี้เขาพูดว่าอะไรคะ
พูดว่าโอป้า사랑해요
오빠 사랑해요
천국까지
천국까지
천국 สวรรค์
천국
ใช่ครับจนถึงสวรรค์forever
forever 천국까지 forever
ใช่ครับ
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม오빠 사랑해요 천국까지 forever forever อันนี้โอป้าตกใจ อันนี้โอป้าตกใจ อันนี้ผ่านไหมคะ
ครับดีครับ
เรื่องต่อไปเรื่องที่ 4 นะคะ Legend of the Blue Sea 49.22 วันนี้กอไปเกือบท้ายคลิปเลยดูซิว่าจะยังลื่นอยู่ไหม 49.22 โอ้โห เล่นทันที
나 여기서 돈 벌어. 내가 돈 많이 벌어서 너 다 줄게.
พูดว่าอะไรคะ
내가 돈 많이 벌어서
내가 돈 많이 벌어서
너
너
다 줄게.
다 줄게.
ถูกต้อง
โอ้แปลว่าอะไรคะ
ฉันจะหาเงินเยอะๆแล้วก็จะให้คุณทั้งหมด
โอ้โห อันนี้คือเป็นสายเปย์ที่แท้ทรูนะคะ สมัยนี้ผู้หญิงเราต้องเปย์กระซิบกระซิบใส่หู내가 돈 많이 벌어서 너 다 줄게
감사합니다.
อ้าวมาเอาให้เขาก่อนได้ไหม หูสนุกมาก บอกเลยว่าสาย entertain นะคะ จะดูหนังฟังเพลงนะคะ ก็เพลินๆ ไม่มีสะดุดเพราะว่าแรงทั้งเครื่องแรงทั้งคลื่นนะจ๊ะ มาเราดูเรื่องต่อไปกันดีกว่านะคะ Was it love โอเค
나랑 뽀뽀해요.
그게
그게
그게 난 อันนั้นคือ
อ่า그게
ก็น่าจะมีอะไรจะพูดหรือเปล่า
อ่า
อันนั้นคือ
แล้วก็
จบกัน
แล้วก็อีกอันหนึ่งพูดว่า
나랑
뽀뽀해요
ถูกต้อง 나랑 กับฉัน
나랑 뽀뽀해요 แปลว่า
나랑 กับฉัน
จุ๊บฉันหน่อย
ใช่ครับ อันนี้เป็นจริงๆก็ไม่ได้พูดว่าหน่อยจุ๊บกันจุ๊บกัน
จุ๊บกันเถอะอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะ เราจะต้องแบบกล้าๆกลัวๆนิดนึงนะคะโอเค나랑 뽀뽀해요
ได้แล้วไปก่อน
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวไป casting ดูดีกว่าเผื่อได้ เรื่องนี้ดังมาก Crash Landing Crash แต่เห็นไหมติดภาษาเกาหลีแล้ว ตอนนี้พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยชัด Crash Landing on You นะคะ
됐어.
내 입만 아프지.
เขาพูดว่าอะไรนะคะ
อันนี้เป็นภาษาเกาหลีเหนือ
จริงเหรอคะ เอาไม่เหมือนกันเหรอคะ
<laughs> เพราะว่า เขาเป็นคนเกาหลีเหนือ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้พูดไม่เหมือนกันเหรอคะ
อ๋อ อ๋อที่จริงคล้ายๆแต่ว่าบางคำศัพท์ไม่เหมือนกันด้วยแล้วก็อันนี้สำเนียงก็ไม่เหมือนกันอืม
อ๋อ เอาละ advance มาเลย คุณครูลองพูดประโยคนี้ให้ฟังหน่อย
<laughs> อืม อ๋อเขาพูดว่า됐어
แปลว่า
어 됐어 ช่างมัน 내 입만 아프지
내 입 만 아프지
내 입
내 입
만 아프지
만 아프지
ใช่อ๋อแค่เจ็บปากแค่เจ็บปากพูดอะไรก็ไม่มีประโยชน์
อันนี้เราต้อง inner งอนๆ โอเคหนึ่งสองสาม 됐어 내 입만 아프지
โอ้
เอาล่ะ เอาล่ะ เมื่อกี้นะคะ เราฟังประโยคเด็ดจากสหายผู้กองไปแล้ว ต่อมาเราจะมาฟังประโยคเด็ดจากสหายยุนเซรีบ้าง
발밑을 잘 보면서 나가시고.
다신 안 볼 거라서 하는 말인데
โอเค
ยาวมาก
얼굴 완전 내 취향이에요.
다신
다신
안 볼 거라서
안 볼 거라서
하는 말인데
하는 말인데 โอ้โหอันนี้ยากอ่ะ
응?
โอเคค่ะ เราต้องทำหน้ายังไงคะ
얼 굴 나 얼굴
เมื่อกี้เขาแบบอารมณ์เป็นยังไงนะ
ตอบว่าอารมณ์แรกได้ปะ
อารมณ์แรดเหรอ
เขาพูดว่าหน้าเออ
ถ้าอารมณ์แรดก็ไม่ต้องเข้า character
อันนี้เป็นก็เหมือนจีบจีบอย่างเงี้ยอืมอ๋อหน้าเป็นสเปคของฉันอ๋อ
จีบจีบ โอเค 다신 안 보일 거라서 하는 말인데 얼굴 완전 내 취향이에요
อ่า
อันนี้ได้ อีแทวอนคลาสเรื่องนี้ก็สนุกคุณครูเคยดูไหมคะอีแทวอน
โอ้ไม่ได้ดูครับอืมอืมครับ
ไม่ได้ดู ไม่ก็ยังไม่ได้ดูเลยเรื่องนี้แต่มีแต่คนบอกว่าสนุกมาก
아, 이거구나. 왜 좋아하면 안 돼?
โอเค เขาพูดว่าอะไรคะคุณครู
왜 좋아하면 안 돼?
왜 좋아하면 안 돼?
응. 왜
왜
좋아하면
좋아하면
안 돼?
안 돼?
ถูกต้อง
แปลว่าอะไรคะ
อ๋อทำไมชมไม่ได้อะอ๋อ
เอ อทำไมถึงจะชมไม่ได้อะ
อ๋อเพราะว่าคือผู้หญิงพูดว่าอย่าชมฉันนะ
อ๋อ
อ๋อก็เลยเขาพูดว่าทำไมชมไม่ได้왜 좋아하면 안 돼?
โอเค อันนี้จะต้องแบบว่า acting กวนนิดนึงเพราะพระเอกดูเป็นคนแบบมากเรื่องเนี้ยเออ
ไม่ พระเอกซื่อ
เอาเหรอ 왜 좋아하면 안 돼? ทำไมชมไม่ได้อะ
ไหนเราบอกไหนเราบอกครูดิ
ใช่ไหมคะ 왜 좋아하면 안 돼? ทำไมคุณครูตกใจอ่ะ คุณครูตกใจ เรื่องต่อไปนะคะ เรื่อง When the Camellia Blooms นะคะ มาค่ะ เรื่องนี้ใหม่ก็ไม่เคยดู
때까지 내 옆에다 두고 싶어요.
หวานหวาน
너무 너무 귀여워 갖고요.
너무 귀여워고요.
진짜
진짜
죽을 때까지 내 옆에다 죽을 때까지
죽을 때까지
내 옆에다
내 옆에다
두고 싶어요.
두고 싶어요.
อืม
ยาวมากแปลว่าอะไรคะ
เพราะว่าเธอน่ารักมากๆก็เลยอยากให้เธออยู่ข้างๆฉันตลอดชีวิต
โอ้โห หวานมาก อันนี้ acting แบบหวานๆโอเคค่ะ ขอทีละประโยคเลยนะคะ
너무 너무
너무 너무 귀여워고요. 진짜 그대까지 내 옆에다 두고 싶어요. หวานหวานโอ้ยครบแล้วแปดเรื่อง คุณครูคะนี่บอกเลยว่าที่เราดูคลิปซีรีส์เกาหลีมาวันนี้เนี่ยไหลลื่นเร็วแรงไม่สะดุดเป็นเพราะว่าเราใช้เครือข่าย AIS 5G ที่มาพร้อมกับ Samsung Galaxy A71 5G นะคะ และที่สำคัญเนี่ยใครที่เป็นสายเกม รองรับสายเกม ลื่นไหลมันสั่งได้ดั่งใจยิ่งขึ้น ให้ความสนุกกว่าแรงกว่าท้าทายทุกข้อจำกัดอย่างแน่นอนนะคะ ที่สำคัญเนี่ย Exclusive นะคะที่ AIS ที่เดียวเท่านั้น บอกเลยว่าสุดเข้าใจทุกไลฟ์สไตล์ของเราจริง ๆ ค่ะ ปรบมือ คุณครูคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนภาษาเกาหลีเนี่ย สามารถไปเรียนกับคุณครูเจฮุนได้ที่ไหนคะ
ผมสอนที่โรงเรียนสอนภาษาเจอุนอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ
สามย่านมิตรทาวน์หรือว่าเดี๋ยวเราจะทิ้งแบบช่องทางการติดต่อแล้วก็รายละเอียด ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้
ใช่ครับ
แต่ก่อนไปคุณครูสอนภาษาเกาหลีเราแล้ว เราจะสอนภาษาไทยคุณครูด้วย เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัดค่ะ
อะไรนะ
เห็นไหมเช้าฟาดผัดฟัก
เช้าฟาดผัดฟัด เก่งเนาะ
เฮ้ยเก่ง เย็นฟาดฟักผัด
เย็นฟ้าฟักผัด
โหสุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณคุณครูเจฮุนอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณครับ
สนุกมากวันนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ เอาไว้เทปหน้าเราเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ 감사합 니 다
감사합 니 다.